นะครับ วันนี้เรามาเที่ยวสวนผักเราครับ นี่ก็มาดูแหล่งน้ำของเรา เรามาดูนกเป็ดน้ำนะครับ นกเป็ดน้ำนะครับ เห็นหรือเปล่าเนาะ ไกลๆ นะครับ นะครับ นี่นะครับ ส่องไกลๆ เนาะ นะครับ กำลังบิน นี่ครับ ธรรมชาติ เป็นป่า โอ้ สวยงาม ครับ แล้วก็มาชมนะครับ แปลงผักของเรานะครับ นี่คือของเหล่าสมาชิกที่เราร่วมกันทำ ครับ นี่ก็ฟักเขียวนะครับ กำลังสวยงามเลย ครับ นี่ฝั่งทางนี้นะครับ นี่ก็ข้าวโพดเนาะ พืชผักนะครับ ครับ นี่คือแปลงผักรวมนะครับ ของกลุ่มอาหารปลอดภัยนะครับ บ้านโคกวัด ตำบลโคกยางนะครับ เดิมตรงนี้นะครับเป็นที่รกร้างนะครับ เป็นพื้นที่ต้นไม้จะเยอะมากนะครับ ปล่อยทิ้งไว้มานาน นี่เกิดจากการมองเห็นนะครับ ว่าการสร้างแหล่งอาหาร ความมั่นคงอาหารปลอดภัยนี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เรามองก็มองหลักเบื้องต้นก็คือทำเพื่อให้ได้กินนะครับ มีอาหารที่ปลอดภัยอย่างเพียงพอเนาะนะครับ ก่อน ส่วนเรื่องการที่จะขายสร้างรายได้นี่ก็เป็นเรื่องหลักตามมา เอ้ย เรื่องรองตามมานะครับ เนี่ยเป็นการเริ่มต้นแค่ปีแรกนะครับ ไม่กี่เดือนนะครับ ที่มีการพัฒนาที่ดิน ปรับปรุงที่ดินโดยการเรียนรู้ของกลุ่มสมาชิกนะครับ ซึ่งกลุ่มสมาชิกของเรานี่ก็หลากหลายประสบการณ์นะครับ แต่ละคนก็มีความชำนิชำนาญนะครับ ในการที่ปลูกพืชผักนี้มานานนะครับ ก็จะเห็นพื้นที่นี่ก็มีการปรุงดิน ปรับปรุงดินนะครับ จัดการที่ดินเพื่อจะให้เหมาะต่อการปลูกพืชผัก นั่นก็จะเห็นว่ามันมีความหลากหลายนะครับ บางแปลงก็จะเขียว บางแปลงก็ยังไม่เขียว ก็ด้วยเงื่อนไขปัจจัยครับ หนึ่ง การปรุงดิน การมีเวลานะครับในการมาดูแล การใส่ใจเนาะ แล้วก็ความรู้ทักษะครับ ตรงนี้เป็นปัจจัยสำคัญ การที่จะปลูกพืชผักให้ได้ผล ความสวยงาม แต่นี่ก็เป็นแค่เพียงปีแรกนะครับ ที่เรากำลังพัฒนาที่ดินตรงนี้เนาะ อนาคตนะครับ ในครั้งต่อไปก็น่าจะดีขึ้นมากกว่านี้ วันนี้ก็เห็นนะครับกับบรรยากาศอึมครึมนะครับ ปิดท้ายกับบรรยากาศนี่คือแหล่งน้ำนะครับสระ ลูกใหญ่นะครับที่ใช้ ในการสนับสนุนการปลูกพืชผัก อยู่ตรงนี้ นะครับอยู่ตรงนี้ก็โอ้บรรยากาศนะครับสดชื่นเย็นสบายนะครับธรรมชาติ มาวันนี้ก็มีให้ได้ชมนกเป็ดน้ำด้วยนะครับก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชม ให้กำลังใจนะครับก็อย่าลืมเข้ามา ชมก็ลืมกดติดตามนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด กับคลิป นะครับจากเรา ดีๆนะครับในครั้งต่อไป ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ